ก็อย่างที่หลายคนทราบกันเลยวันนี้เราจะมาพูดถึงทองคำอย่างเจาะลึกนะครับผม ทองคำวันนี้ อย่างแรกก่อนนะครับ เมื่อวานเนี่ย rebound หรือ rebound ขึ้นไปสูงเนาะเกือบแตะ 2,740 นะครับ แล้วก็ย่อลงมาเนี่ยแถวโซนของ 2,714 เหรียญนะครับผันผวนมากผันผวนพอสมควร การปรับตัวเพิ่มขึ้นไปนะครับ ก็แน่นอนอย่างแรกเลยก็คือในฝั่งของทางอเมริกานะครับ ตัวเลขต่างๆเนี่ยดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับบ่งชี้ว่าอเมริกาเศรษฐกิจยังไม่ work เลย เพราะว่าดัชนี ชี้นำทางเศรษฐกิจนะครับบ่งชี้ทางเศรษฐกิจเนี่ยก็ออกมาหดตัวลดลงนะครับ แตะประมาณสัก 0.5% เนี่ยเป็นปัจจัยบวกแน่ๆแหละแต่สิ่งที่ทำให้โดนทุบลงมาแรงๆนะครับ นั่นคือเรื่องของ ทางอเมริกานะครับ ที่ออกมายอมรับตรงๆแหละนะครับว่าตอนนี้เขามีเอกสารหลุดนะครับ2ฉบับที่เกี่ยวกับเรื่องของที่อเมริกาประเมิน การทำสงครามนะครับของทางอิสราเอลกับ อิหร่านที่จะโจมตีรอบใหม่นะครับ โดยอเมริกาเนี่ยประเมินว่าการจะเกิดสงครามนะครับ น่าจะเกิดไม่ใช่การสงคราม การเกิดการยิงกลับไปเนี่ยน่าจะเกิดใน ช่วงของก่อนการเลือกตั้งสหรัฐนะครับ ที่เขามองนะ ถ้าอีแบบเนี้ย แน่นอนว่าปั่นป่วนนะครับ บอกก่อนว่าปั่นป่วนมากๆ ก็เป็นปัจจัยที่เข้ามาลบเยอะๆเลยนะครับสำหรับการลงทุน ทองคำนะ เพราะคนประเมินว่าเฮ้ยหรือ อิสราเอลจะไม่กล้าโจมตีต่อ แต่ในมุมผมบอกว่ามันแค่เป็นการย่อชั่วคราวนะครับ ไม่ได้ลงนะครับ ก็ถ้าใครจะเก็บของราคานี้น่าสนใจนะครับ ตั้งแต่ประมาณ 29 ถึง 25 น่าสนใจ stop คือ low รอบก่อนครับ 2,714 เหรียญไม่หลุดตรงนี้ยังไงก็น่าเก็บนะครับ ด้านบนไปลุ้นกับ 2,750 นะครับโหทองกันเดือดจริง และปัจจัยที่บวกอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้ทองเนี่ยมีโอกาสจะไปต่อ นั่นคือในเรื่องของตัวกลุ่ม BRICS ครับ กลุ่ม BRICS มีการพูดถึงเรื่องของ การเอา currency ของ BRICS มาใช้ครับ มี2แบบนะ เป็น currency แบบเงินนะ กับเป็น digital currency นะ2แบบเลยนะครับ จะลดการใช้ปริมาณของการใช้ดอลลาร์ลง เรื่องนี้เด็ดขาดนะครับ ก็ถ้าเกิดทำได้จริงนะครับอำนาจของดอลลาร์จะเริ่มน้อยลงทุกทีครับ เพราะว่าประเทศใหญ่ๆที่มีประชากรเยอะๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของอินเดียกับจีนเนี่ยจับมือกันนะครับ ประเทศเบอร์1กับเบอร์2เนาะที่มีประชากรเยอะๆ แน่นอนครับทำให้ลดการใช้ดอลลาร์ได้แน่ๆนะครับ มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะที่ทำให้ ลดการผูกขาดดอลลาร์แล้วกันผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับ ก็ทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีโอกาสปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นจากเรื่องตรงนี้ โอเค พอมีโอกาสไปต่อค่าเงินบาทเป็นยังไงนะครับ ในฝั่งของค่าเงินบาทณเวลานี้อ่อนครับ เป้าที่เราเห็น 33 บาท 50 ตังค์มาแล้วถึงแล้วเรียบร้อยนะครับ ไม่ได้ยากเย็นเลยเนาะ นะครับแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว ใครที่ซื้อตามกันมานะครับ ตอน 33 บาทถ้วนๆเนี่ย ตอนนี้ก็ฟินแหละนะครับ ฟินสุดๆทำให้ ณปัจจุบันเนี่ย ตัวของบาทผมอะมองว่าถ้าทะลุ 33 บาท 50 ตังค์สิ้นวันได้เนี่ยเป้าต่อไป 34 นะบาทบ้านเราอ่อนนะครับเรื่องของหนี้มีประเด็นมากๆคือกลัวการ downgrade ครับแค่นั้นเลยที่กลัว นะครับผมแล้วก็รัฐบาลไม่มีการจัด ทำเรื่องของคือพูดว่าจะการแก้หนี้อะไรก็ว่าไปแหละแต่สิ่งที่เกิดขึ้นผ่านมา หลายเดือนแล้วเนาะนะครับจากการที่ประกาศของต่อสภาเนี่ยก็ไม่ได้เห็นมาตรการที่เข้ามาเป็นจริงเป็นจังนะครับที่ช่วยมันก็ไม่ได้เป็นประเด็นบวกเนาะ โอเคนะครับก็ ยังมองอ่อนครับ นะครับผม ทำให้ทองคำไทยวันนี้โอ้โหทะลุทะลวงนะครับ 43,790 บาท ทะลุไปอีกก็ถ้าใครอยู่ลองก็ run trend เรื่อยๆครับไม่ได้ติดอะไรไม่หลุด 43,000 ก็ run trend ไปเรื่อยแต่ใครไม่มีของอย่าเพิ่งเข้า นะครับราคานั้นแพงไป ส่วนแท่งนะครับใครบอกเฮ้ยฉันอยากเข้าแล้วในฝั่งของแท่ง ถ้าในตัวของแท่งเองณเวลานี้นะครับติดแนวต้านครับ แนวต้านวันนี้จะอยู่ขึ้นไปอีกหน่อยนะครับแถว 43,500 นะครับถ้าไม่ติดโซนนี้ก็น่าจะไปต่อแหละแต่ถ้าติดนะครับมีโอกาสโดนทุบลงมาแรงๆนั้นระวังด้วยนะครับนี่คือ ภาพของทองคำนะครับที่หลายคน